สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษในรายวิชาทัศนศิลป์หก เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะเป็นเรื่องที่หนึ่งลายไทย เรื่องที่สองรูปแบบงานศิลปะ เรื่องที่สามเป็นสื่อผสมนะคะ วัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือต้องการให้นักเรียนมีความเข้าใจในการสร้างงานทัศนศิลป์อย่างน้อยสามประเภท เรื่องแรกก็คือศิลปะลายไทย ลายไทยเป็นศิลปะและวัฒนธรรมของคนไทยที่คิดค้นมาตั้งแต่โบราณ วันนี้จะยกตัวอย่างเป็นเรื่องของแม่ลายพื้นฐาน ลายพื้นฐานนะคะ สีส้มจะเป็นลายกระจัง กรอบสีเขียวจะเป็นลายกนก กรอบสีฟ้าเป็นลายพุ่ม กรอบสีเหลืองจะเป็นลายประจำยาม ศิลปะลายไทยหรือลายไทย คนสมัยก่อนมักได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เช่น ดอกบัว เปลวไฟ ใบไม้ หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว แม่ลายพื้นฐานลายแรก คือลายกระจัง ลายกระจัง โครงสร้างภายนอกจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หรือคล้ายกลีบบัว มักใช้ตกแต่งริมขอบของสถาปัตยกรรมต่างๆ หรือขอบวัตถุต่างๆ ข้อสังเกตของลายกระจังจากภาพ ถ้าวาดให้ส่วนยอดตั้งขึ้นจะเรียกว่าบัวหงาย ถ้าเขียนให้ส่วนยอดอยู่ด้านล่างเรียกว่าบัวคว่ำ ถ้าเขียนให้ยอดเอนเรียกว่าบัวรวน แม่ลายพื้นฐานลายที่สอง ลายกนก กระหนกที่มีตัวรอเรือกับกระหนกที่ไม่มีตัวรอเรือ แปลเหมือนกันว่าทอง นับเป็นแม่บทของลายไทยที่ประกอบด้วยก้าน เถา กาบใหญ่ กาบเล็ก กลีบเลี้ยง ตัวกนก และยอดกนกไว้อย่างครบถ้วน โดยผู้เขียนมักจะแบ่งแยกออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกตัวเหงาจะอยู่ด้านหน้า จะมีลักษณะม้วนคว่ำลงแสดงความเศร้าๆ เหงาๆ จึงเรียกตัวเหงา ตัวที่สองตามเส้นสีฟ้า ตัวประกบจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านหลังตัวเหงา ส่งให้เกิดตัวลายที่สาม ซึ่งตัวที่สามเรียกว่าตัวยอดหรือตัวเปลวอยู่ด้านบนสุดของลายกนก จะสะบัดพลิ้วไหวคล้ายกับเปลวไฟ จึงเรียกทั้งสามส่วนนี้ว่ากนกสามตัว แม่ลายพื้นฐานลายที่สาม ลายพุ่ม ภายในจะเป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ โดยภายรอบนอกโครงสร้างจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ส่วนด้านที่เป็นไส้จะเป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ดูจากวงกลมที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วเป็นภาพลายเส้น อันนั้นจะเป็นลายพุ่มทรงข้าวบิณฑ์ ซึ่งตรงกลางจะเป็นพุ่มนะคะ แล้วรอบนอกหรือจะเป็นกีบสี่กีบ คล้ายๆกีบบัว ส่วนลายด้านที่เป็นสีเหลืองที่เป็นเหมือนหน้ายักษ์ อันนั้นคือดัดแปลงออกมา เขาก็เรียกว่าเป็นลายขบนะคะ ส่วนด้านล่างที่เป็นออกสีเหลืองๆส้มๆ ก็คือเป็นลายทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ที่ดัดแปลงเพิ่มเติมแต่งขึ้น ลายสุดท้ายนะคะจะเป็นลายประจำยาม ลายประจำยามก็คือลายที่ดัดแปลงมาจากลูกจันทร์มีโครงสร้างเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมด้านเท่าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภายในจะมีลักษณะเป็นวงกลมตรงกลาง รอบนอกจะมีลักษณะเป็นกลีบคล้ายกลีบบัวอยู่สี่กลีบ มักใช้ลายประกอบตกแต่งสถาปัตยกรรม จบไปแล้วเรื่องศิลปะลายไทย เรื่องที่สองต่อมารูปแบบงานศิลปะ ซึ่งประกอบด้วยสามรูปแบบ หนึ่ง แบบเหมือนจริง สอง กึ่งนามธรรม สาม นามธรรม ศิลปะแบบเหมือนจริงคือการวาดตามที่ตาเราเห็น ตามสิ่งที่เห็นจริง ใส่สี ตามความเป็นจริง ภาพลักษณะแบบนี้จะไม่ซับซ้อน จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกตามที่ตาเราเห็น ตามภาพที่เราเห็นโดยชัดเจน ต่อมาศิลปะรูปแบบกึ่งนามธรรม คือการที่เราบิดเบือนจากความเป็นจริง หรือตัดทอนรูปทรง ให้เหลือเพียงเค้าโครง แต่ยังรู้ว่าสื่ออารมณ์และความรู้สึก หรือต้องการสื่อความหมายของภาพในเรื่องแบบใด รูปแบบสุดท้าย รูปแบบศิลปะแบบนามธรรม โดยศิลปินจะตัดทอนรูปทรงให้เหลือเพียงทัศนธาตุ และนำมาจัดวางให้เกิดความงามตามจินตนาการ และแฝงด้วยเนื้อหาความคิดของศิลปิน เนื้อหาของศิลปะเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียน สื่อผสม หรือ Mixed Media Art เป็นการนำเทคนิคหรือประเภทของงานศิลปะตั้งแต่สองประเภทหรือสองเทคนิคมารวมด้วยกัน เช่น การนำกระดาษมาตัดแปะและระบายสีทับ หรือการนำกระดาษกับผ้ามารวมกัน แล้วก็มีการเพ้นท์หรือการระบายสี หรือการนำไม้มาผสมผสานกับการวาดนะคะ หรือการนำวัสดุต่างๆมาตัดแปะและมีการเพ้นท์ จบไปแล้วสามเรื่องนะคะที่เราเรียนกันหลักๆก็คือ หนึ่ง ศิลปะไทย สอง รูปแบบศิลปะ สาม สื่อผสม